เจนจะบอกว่าเจนไม่ได้ผอมเบอร์นั้น ถ้าทุกคนมาเห็นตัวจริงทุกคนบอกอ้าวไม่เห็นผอมเลย
เจนนี่เผยนิสัยส่วนตัวเป็นคนแบบนี้ยอมรับโรคจิตจนลูกยังเบื่อ อีกหนึ่งซุปตาสาวขึ้นชื่อดาวค้างฟ้าสำหรับเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณหรือเจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรเราจะเห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เนียบระดับหนึ่ง โดยสาวเจนนี่ยอมรับว่าเป็นคนที่สะอาดมากๆ โดยเผยในรายการคุยแหลกแดกดึก EP 29 ที่มีบางช่วงบางตอนแจ็คแฟนฉันพูดว่าเจนนี่เป็นคนรักความสะอาดมาก สาวเจนนี่ถึงกับร้องโอโห พร้อมกับบอกว่ายอมรับเลยว่าเป็นโรคจิต อย่างโซฟาใครจะมานั่งต้องเช็ด บ้านสีขาวหมดเลย ทุกอย่างสั่งจากอเมริกาหมดเลย โนล่าจะขึ้นโซฟา ก็จะให้ลูกเช็ดเท้าก่อน เปลี่ยนชุด ถามว่าทำไมต้องเวอร์ คือต้องเห็นทุกวัน 90% ชอบอยู่บ้าน บ้านต้องใช้ของดีทำให้มีค่า บ้านสวยเยียวยาจิตใจ ถ้าเกิดโนล่าหรือใครจะเอาของเข้ามาในบ้านเจ็ดสี เล่นได้ตรงนั้น แล้ววันรุ่งขึ้นโนล่าออกจากบ้านก็วิ่งไล่เก็บหมด แม่ต้องเก็บเช็ดด้วยแอลกอฮอล์เช็ดหมดเลย ขึ้นเครื่องบินก็เช็ดหมด เพื่อนบอกโรคจิต โนล่าบอกมามีไม่ต้องเช็ดแล้วค่ะ หลังๆคงเบื่อแม่มากอะ ลงไปนั่งและนอนที่พื้นมามีเช็ดไปเลยค่ะ เป็นโรคจิตไม่รับงาน 4 ปี กักตัวอยู่แต่บ้านออกจากบ้านแล้ว panic ช่วงโควิดไม่ได้เลย เป็นคนจิตไปเลย ห้ามไม่ให้ใครมาอุ้ม แม้กระทั่งยายกับย่า ใครเข้าบ้านแทบจะให้ใส่ชุด PPE เรื่องนมไม่มีการชง ปั๊มเท่านั้น ต้องกินเต้าแม่เท่านั้น พ่อเท่านั้น ล้างขวดนมไม่จ้างแม่บ้าน ของที่สั่งก็ต้องสั่งมาแล้วตากแดดหน้าบ้าน ฉีดแอลกอฮอล์ตากครึ่งวันแล้วค่อยเอาเข้ามา เรียกได้ว่าสาวเจนนี่ บ้าคลั่งเรื่องความสะอาดแบบสุดๆจริงๆค่ะ แต่สุดท้ายก็เข้าใจด้วยความเป็นห่วงลูกสาวและคนในครอบครัว ฉะนั้นก็เข้าใจสาวเจนนี่หน่อยนะคะทุกคน สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า